กษัตริย์ที่มาบังเกิดเป็นอย่างไร วันนี้วันนี้เราจะดูกันในพระคัมภีร์ศคาริยาบทที่เก้าข้อเก้าถึงข้อสิบ ว่ากษัตริย์ ที่พระเจ้าให้มาบังเกิดในวันคริสต์มาสนั้นเหมือน มาตรฐานของมนุษย์ไหม ถ้าไม่เหมือนพระองค์เป็นอย่างไร วันนี้ถ้าพี่น้องดูได้จนถึงขั้นนี้ให้เข้าไปดูต่อที่ช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือ ดูที่เมนแรก โอเค อ่าไม่ก็เมื่อเข้าไปหน้าเฟซผมเนี่ยให้หาที่มีหน้าปกคล้ายๆกันเพราะว่าปัจจุบันนี้ YouTube เอ่อ Facebook จำกัดให้ ใส่ลิงก์ที่อื่นได้แค่เดือนละสี่อันโอเคเอาละครับพี่น้องที่รัก สวัสดีครับพี่น้องที่รักให้เราโอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ เราอยู่ในหัวข้อของการครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยคริสต์มาส ให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับอย่างที่เราได้เรียนรู้กันก็คือว่า พระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นหมายสำคัญที่ถูกปฏิเสธ โอเคแล้วก็ รวมทั้งเรื่องของอิมมานูเอลที่บอกว่า พระเจ้าจะให้หมายสำคัญเองเป็นเพราะว่ามนุษย์ปฏิเสธ พระเจ้าก็เลยให้เองซึ่งแปลว่าเป็นสิ่งสำคัญมากแล้วก็ ในมัทธิวบทที่สองข้อยี่สิบสามเราได้เรียนรู้ว่า พระเยซูเนี่ยจะถูกเรียกว่าเป็นชาวนาซาเรตซึ่งแปลว่า แปลว่าพระองค์จะต่ำต้อยและเป็นที่ดูถูกครับ โอเคแล้วก็ในพระคัมภีร์ข้อนั้นบอกด้วยว่าโดยผู้เผยชนะหลายๆคนซึ่งช่วง สองสาม วันนี้เราก็ได้ดูถึงผู้เผยชนะเศคาริยาซึ่งวันนี้เราจะดูกันอีก อันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศิลาที่ถูกช่างก่อได้ทอดทิ้งซึ่งนี่เป็นเรื่องที่จุดสูงสุดก็คือการถูกตรึงกางเขน อันนี้เป็นการพยายามของงูที่พยายาม ฉกกัดส้นเท้าในขณะที่พระเยซู โอเคทำให้หัวของมันมันแหลกด้วยการกระทืบลงเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดูในเศคาริยาบทที่เก้าข้อเก้าบอกบุตรีแห่งซิโยนเอ๋ย จงร่าเริงอย่างยิ่งเถิดโอ้บุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ยจงโห่ร้องพี่น้องที่รักนี่เป็นโครงคู่ขนาน บุตรีแห่งซิโยนก็คือบุตรีแห่ง เยรูซาเล็มโอเคภูเขาซิโยนคือที่ที่อ่ากรุงเยอ่าซิโยนนั้นเป็นที่ที่กรุงเยรูซาเล็มอยู่แล้วก็ร่าเริงยินดีอย่างยิ่งก็คือโห่ร้องโอเคเวลาที่เราร่าเริงเราโห่ร้องพูดง่ายๆก็คือให้ ให้ประชากรของเยรูซาเล็มเนี่ยโอเคร่าเริงยินดี ทำไมครับ บอกว่าดูเถิดกษัตริย์ของเธอกษัตริย์ของเยรูซาเล็มเนี่ยเสด็จมาหาเธอโอเคกษัตริย์เสด็จมาและดูลักษณะของกษัตริย์คนนี้บอกทรงชอบธรรมใช่ครับพี่น้องที่รักโอเคในตอนนี้เนี่ยพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้ก็คือว่าพระองค์ชอบธรรมแล้วจริงๆไม่ใช่แค่พระเจ้าชอบธรรมแต่ว่า พระองค์ทำให้ผู้ที่เราเนี่ยซึ่งเป็นผู้ที่เชื่อในพระองค์ชอบธรรมด้วย พี่น้องที่รักสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับ การที่พระคัมภีร์โรมบทที่สี่ข้อยี่สิบห้าบอกว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรง สิ้นพระชนเพื่อบาปของเราและทรงเป็นขึ้นมา เพื่อความชอบธรรมของเราเห็นไหมโอเครวมทั้งโรมบทที่ห้าข้อหนึ่งบอกเหตุนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อฉะนั้นพี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์ที่เสด็จมานั้นเป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมให้ผมบอกแล้วนี่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่ ไม่ใช่อยู่ดีๆพระองค์ยกโทษได้แต่พระองค์จำเป็นจะต้องเข้าไปในแทนที่ของเราโอเคพระองค์ต้องเข้าไปรับความผิดบาปนั้น และนี่เป็นสาเหตุที่พระองค์ไม่เพียงแต่ชอบธรรมแต่เราที่เชื่อในพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์นั้นก็ชอบธรรมถูกต้อง ในสายตาของพระเจ้าแล้วบอกว่าและมีความรอดอ่ะพี่น้องที่รักครับในคำในอ่าคำว่าความรอดนั้นมีความหมายหลายอย่าง ถ้าพี่น้องดูในบริบทของพระคัมภีร์ตอนนี้จะรู้ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ซึ่งถูกอ้างไว้ในมัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อห้าแล้วก็ ยอห์นบทที่สิบสองข้อสิบห้านั้น ถ้าดูในบริบทนะจะมีถ้อยคำที่บอกโฮสนา โอเคอยู่ในมัทธิวเนี่ยบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อข้อเก้าถ้าในยอห์นบทที่สิบสองจะอยู่ในข้อสิบสามซึ่งปกติแล้วคำว่าโฮสนาเนี่ยแปลว่าขอช่วยให้รอดเป็นเป็นลักษณะที่เวลาที่กษัตริย์เสด็จเข้ามาในเมืองเนี่ย โอเคประชาชนจะตะโกนซึ่งแปลว่าเนี่ยช่วยเราให้รอดทำให้เรามีชัยชนะเหนือศัตรูใช่ครับฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยขณะที่เหตุการณ์เหตุการณ์ตรงนี้ถูกอ้างเนี่ยเป็นตอนที่พระเยซูเสด็จเข้าไปที่กรุงเยรูซาเล็มแล้วก็บอกโฮสนาแล้วก็ตอนนี้อ้างถึงว่ากษัตริย์เสด็จมาโอเคทรงอ่อนสุภาพทรงลาทรงลูกลาเนี่ยเป็นเหตุการณ์ตอนนี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่พระเยซูเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มตอนนี้ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการช่วยให้รอดครับ เออแต่มันไม่ใช่เป็นการช่วยให้รอดแบบโลกที่ไปอาชนะโรมันไม่แต่เป็นการช่วยให้รอดแบบพระเจ้าคือการช่วยให้รอดจากความผิดบาป เป็นการทำให้หัวของงูแหลกเป็นการช่วยให้รอดในฝ่ายวิญญาณเป็นการทำให้ผู้ที่เชื่อในพระองค์ไม่ตกนรก ฉะนั้นพี่น้องที่รักถ้าคุณเชื่อในพระองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่มีความรอดองค์นี้ได้ช่วยเราเรารอดแล้วบาปของเราทั้งหมดได้รับการยกให้ผมได้ยินหรือพูดว่าต่อไปบอกว่าพระองค์ทรงอ่อนสุภาพและทรงลาทรงลูกลาพี่น้องเห็นยังปกติกษัตริย์ จะมาในม้าตัวโตๆครับแต่ในในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูมาในสภาพของอ่อนสุภาพ ทรงลาลูกลาด้วยซ้ำพี่น้องเห็นยังนี่เป็นสิ่งที่อ้างในพระคัมภีร์ฉะนั้นนี่เป็นภาพของอะไรครับนี่แหละครับเป็นภาพของกษัตริย์ที่ต่ำต้อยครับ โอเคพงไม่ได้ทรงม้ามาพงไม่ได้รบชนะแบบกษัตริย์ทั่วๆไปในโลกแต่มาในสภาพของอันต่ำต้อยอ่อนสุภาพนี่แหละครับคือสภาพของชาว ชาวนาซาเรต ซึ่งก็คือหมายถึงต่ำต้อยและเป็นที่ดูถูกนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พงน่ะไม่เหมือนมาตรฐานของมนุษย์พี่น้องก็จะเมื่อมนุษย์มองกษัตริย์ก็จะมองเหมือนกับ <laughs> ซาอูลน่ะตัวใหญ่ล่ำควายพี่น้องเห็นยังแต่พระเยซูอาจจะมาในสภาพของเหมือนดาวิดก็คือตัวเล็กๆแดงด้าดูอ่อนสุภาพทรงลาจริงๆดาวิดเป็นสัญลักษณ์เล็งถึงพระเยซูคริสต์ฉะนั้นพี่น้องเห็นอย่างลักษณะอย่างที่สามของกษัตริย์องค์นี้ก็คืออ่อนสุภาพพงมาในสภาพที่ถ่อมใจพงไม่ได้มาลบชนะตามมาตรฐานของมนุษย์ แต่พงมาลบชนะ ซาตานและการลบชนะของพระองค์นั่นหมายถึงว่าจะต้องอ่อนสุภาพจะต้องยอมจำนนเชื่อฟังพระบิดาตามที่ฟิลิปปีบทที่สองบอกรับสภาพมนุษย์ แล้วก็ถูกตรึงตายที่กางเขน ซึ่งถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยก็จะรู้ว่ากางเขนเป็นหินสะดุด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันดูกระจอกในสายตามนุษย์ โอเค แต่จริงๆแล้วเป็นแผนการของพระเจ้า เพราะว่าพระองค์จำเป็นต้องจัดการกับความบาปของเรา แล้วความบาปของเราจะถูกจัดการก็คือเมื่อพระองค์ทรงอ่อนสุภาพ ยอมตายที่กางเขน รับสภาพมนุษย์ รับสภาพความผิดบาปของเรา เพื่อจะช่วยเราให้รอดจากความผิดบาป ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่า เห็นยังสามอันแล้วนะหนึ่งพระองค์ชอบธรรม แล้วทำให้เราชอบธรรมสองพระองค์ได้นำความรอดพ้นมาจากทุกด้าน ทุกด้านรวมทั้งการช่วยให้รอดในฝ่ายวิญญาณ ซึ่งผู้ที่เชื่อได้ และอันที่สามก็คือพระองค์ได้อยู่มาในสภาพที่ อ่อนสุภาพถ่อมใจ เพราะอะไรเพื่อเราจะได้รับการยกชู ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่า และนี่แหละเป็นการช่วยให้รอดดูต่อไปในข้อที่สิบเนี่ยบอกว่า ดูดีๆนะ นี่เป็นการแปลจาก ต้นฉบับ บอกว่าและเราจะ ทรงกำจัดรถรบเสียจากเอฟราอิมและม้าเสียจากเยรูซาเล็มธนูสงครามถูกกำจัดเสียด้วยอ่าตรงนี้ก่อน พี่น้องเห็นยังในตอนนี้บอกว่าเราซึ่งหมายถึงพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นคนกำจัดรถรบ พระเจ้ากำจัดม้า พระเจ้าธนูถูกจำกัด ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับตอนตัดมาก็คืออะไร เพราะว่าพระเยซูที่มานะเป็นกษัตริย์แห่งสันติสุข ฉะนั้นมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถรบม้าธนูเพราะไม่ได้รบแบบสงครามเนื้อหนัง พี่น้องเห็นยัง แต่เป็นการรบในฝ่ายวิญญาณ เป็นการจัดการกับซาตาน โอเค พระคัมภีร์บอกว่าและพระองค์ซึ่งในที่นี้หมายถึงพระเยซูคริสต์จะทรงบัญชาให้มีสันติสุขแก่ประชาชาติทั้งหลาย เห็นยัง นี่แหละ หนึ่งในสิ่งที่พระนามของพระองค์ก็คือ องค์สันติราชกษัตริย์แห่งสันติสันติสุข พี่น้องเห็นยัง เพราะว่าพระเยซูไม่ได้มารบในรับลักษณะของมนุษย์ โอเค แต่พระองค์มาจัดการกับซาตานเพื่อทำให้มนุษย์ทุกคนกลับมี สันติสุข เริ่มต้นจากการคืนดีกับพระเจ้า แล้วพอคืนดีกับพระเจ้าถูกต้องกับพระเจ้าก็คืนดีซึ่งกันและกัน พี่น้องเห็นยัง อาณาจักรของพระองค์คือพระเยซูคริสต์จะตั้งอยู่จากทะเลนี้ไปถึงทะเลโน้น และจากแม่น้ำนั้นไปสู่สุดปลายภพพูดง่ายๆคือ พระองค์ไม่ได้ครอบครองแค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ครอบครองทั้งหมด ในฐานะองค์สันติราชพระองค์ครอบครองทุกที่ ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่า ฉะนั้นพี่น้องเห็นยังครับ กษัตริย์ที่มาบังเกิดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสพระเยซูคริสต์องค์อิมมานูเอลนั้นหนึ่งชอบธรรมและทำให้ผู้เชื่อชอบธรรมสองพระองค์นำความรอดมาฉะนั้นผู้ที่เชื่อในพระองค์นั้นรอดแล้วครับ รอดจากบาปและผลของบาปและสาม พระองค์มาในสภาพที่อ่อนสุภาพ ต่ำต้อยดูถูก เพื่อในที่สุดแล้วพระองค์จะยกชูเราขึ้นพระองค์มาเพื่อจะจัดการกับความผิดบาปของเรา โดยการรับสภาพโดยการตายถูกฝังและเป็นขึ้น แล้วเมื่อเราเชื่อในพระองค์เราถูกฟื้นขึ้นมาจากลูกของมารคนบาปกลายเป็นคนชอบธรรมกลายเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์และอันที่สี่ก็คือพระองค์เป็นองค์สันติราช พระองค์ไม่ได้มาเพื่อทำให้มนุษย์รบพุ่งกันแต่พระองค์มาจัดการกับซาตานทำให้เรามีชัยชนะทำให้เราที่เชื่อนั้นกลายเป็นพี่น้องกันให้ผมได้ยินพูดว่าฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคแล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยใจที่ชื่นชมยินดีในพระองค์ให้เราดูมุมซ้ายล่าง ที่เขียนว่า Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แปลว่าคือรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คืออ่าไม่เกินสามปีโอเคก็คือภายในปีสองพันยี่สิบแปดนั้นเราตั้งใจจะแสดงความรัก ต่อประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคน ผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่ผมหมายถึง ผู้ที่เชื่อในข่าวประเสริฐแท้ ก็คือเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนโอเคเสด็จมาเพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้น ถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์เนี่ยคุณก็เป็นหนึ่งในคนชอบธรรมเหล่านั้นโอเคคุณเป็นหนึ่งในคนที่รอดแล้ว นะในห้าแสนคนนั้นแต่เราตั้งใจที่จะเห็นหนึ่งล้านโอเคแล้วก็มีศิษยาภิบาลอาจารย์ หนึ่งหมื่น คนมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลในคริสตจักรมีผู้เชื่อประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนหนึ่งล้านคน พี่น้องที่รักครับถ้าคุณได้เชื่อในข่าวประเสริฐแท้เนี่ยคุณรอดแล้วจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตด้วยพระมหาบัญชาประกาศติดตามผลสร้างสาวกจงตั้งใจจะทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะครับให้เราดูมุมซ้ายล่างซึ่งเขียนว่าอ่าหนึ่งที่สี่หนึ่งที่สี่ก็คือขอบาทหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรผมขอบาทหนึ่งโอเคไม่ว่าจะเป็นอ่าสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าพร้อมเพย์แล้วโอนมาอธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีเป็นเพื่อนร่วมงานกับช่องของเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเคฟังนะครับคนไหนที่เริ่มรู้แต่คุณไม่มีแนวทางว่าเราจะสร้างสาวกยังไงให้ติดต่อมาช่องเรามีทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการประกาศ แผนภาพแห่งการประกาศ โอเคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การกล่าวแก้การตอบคำถามเรื่องพระเจ้าสามอันรวมทั้งบทเรียนติดตามผลรวมทั้งการสร้างอย่างเป็นระบบอย่างเช่นปัจจุบันเราเรียนกันเกี่ยวเรื่องของอิมมานูเอลซึ่งเป็นหมายสำคัญที่ถูกปฏิเสธเพราะเราอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสพี่น้องที่รักครับติดต่อเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วมาร่วมกันทำให้ประเทศไทยมาถึงพระเจ้าในรุ่นของเรา หกโมงสี่สิบห้าทุกอย่างจะพร้อมไม่ว่าจะเป็นคำสอนแบบนี้ตามพระคัมภีร์หรือโอเคไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทเพลงนมัสการซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาส แล้วก็เอ่อเนื่องช่วงนี้เป็นช่วงพิเศษช่วงตั้งแต่หกโมงนั้นจะมีเพลงเดียวกันกับที่ออกตอนเย็นนี่แหละแต่ออกตั้งแต่เช้ารวมทั้งมี คนไหนที่ยังไม่ได้ไม่ได้นมัสการพระเจ้ารวมเพลงนมัสการชุดที่สิบเอ็ดออกแล้วเมื่อเช้านี้ไปเปิดฟังนมัสการพระเจ้าและจำเริญขึ้นโอเคสรรเสริญพระเจ้าเอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีโอเค พี่น้องครับจงกระทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระเยซูคริสต์ เราที่เป็นคริสเตียนนั้นเรารับบัพติศมาแค่ครั้งเดียวแต่เรารับมหาสนิททุกวัน เมื่อเรารับมหาสนิทเราระลึกถึงบัพติศมาว่าเราได้ตายถูกฝังเราเป็นขึ้นเราตายจากการเป็นคนบาปโอเคเราตายจากการเป็นศัตรูกับพระเจ้าเป็นลูกของมารกะฟื้นขึ้นมากลายเป็น ลูกของพระเจ้าเป็นทายาท เป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ให้เรารับด้วยใจขอบพระคุณ พระคริสต์พูดสิ่งดีเพื่อเราชัยโย พี่น้องที่รักครับพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้จัดการกับ บาป และผลของบาปเรียบร้อย ถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์ จงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อฟังนะครับถ้าคุณอยู่ตรงนี้ได้ยินผมพูด แต่คุณไม่มั่นใจว่าคุณจะไปสวรรค์ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่มั่นใจในการเป็นลูกของพระเจ้าติดต่อผมด่วนคุณจำเป็นต้องเรียนบทเรียน ความมั่นใจในความรอดผมรับประกัน โอเคคุณจะมั่นใจว่าคุณจะไปที่ไหนหลังจากนั้นถ้าคุณเรียนอย่างเป็นระบบจริงๆแค่ต่อให้เรียนแค่อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเนี่ยภายในสามเดือนคุณจะมั่นใจคุณจะเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าติดต่อมาโอเคและอย่าลืมอธิษฐานเพื่อผมเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ทุกวันก็เข้ามาฟัง แบ่งปันให้กับคนฟังโอเคใครที่ยังไม่ทำกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube Facebook โอเคกดกระดิ่งทั้งหมด แล้วก็ลองดูสักสิบวันแล้วเห็นตัวเองจำเริญขึ้นใครที่ไม่สบายเอามือวางไว้ในส่วนที่คุณป่วยจงหายโรคในนามพระเยซูคริสต์คนที่มีปัญหาเรื่องเงินเอามือวางไว้ที่กระเป๋าตังค์จงหายจากความยากจนคำสาปแช่งจะออกไปในนามพระเยซูคริสต์คนที่ถูกวิญญาณชั่วรบกวนเราสั่งให้แผนงานของศัตรูทั้งหมดถูกทำลายเรามีชัยชนะปัจจุบันนี้วิญญาณชั่วอยู่ใต้ฝ่าเท้ามันแพ้แล้วเราป่าวประกาศถึงชัยชนะอันนี้พี่น้องที่รักครับจงชื่นชมยินดีในช่วงเทศกาลคริสต์มาสถ้าพระเจ้าไม่ได้หวงพระเยซูพระองค์ก็ไม่ได้หวงสิ่งใดไว้จากเราเรากำลังดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเอาล่ะให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมอิมมานูเอลพระเจ้าอวยพรครับในนามพระเยซูคริสต์อาเมน